ครับสวัสดีครับพวกเราน้ำแข็งไสครับสวัสดีครับผมโอนัทร้องนำนะครับผม
ครับสวัสดีครับพวกเราน้ำแข็งไสครับ ครับไอเฟิลครับเล่นกีตาร์ครับ
สวัสดีครับหนุ่ยมือเบสครับผม
สวัสดีครับแก๊ปมือกลองครับผม
ก็เราเป็นเขาเรียกอะไรบุคคลเบื้องหลัง
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
ครับเบื้องหลังทำเพลงให้หลายๆศิลปินเนาะก็เลยแบบเอาคนที่แบบทำงานด้วยกันมารวมตัวกันออกมาอยู่เบื้องหน้ากันดูอ่าเรารู้สึกว่าเราอยู่เบื้องหลังกันมา
ใช่ครับ
พัก
พักหนึ่งแล้ว
ใช่
พักครับ
เราก็เลยแบบอยากลองออกมาดู เพราะว่าเราทำอ่าเขาเรียกอะไรอ่าทำเพลงให้หลายๆคนประสบผลสำเร็จ เราลองเอาตัวเองออกมาดูบ้างไหมอะไรเงี้ยครับต่างต่างครับต่าง
เออ เออต่างไงบ้าง
ก็มันมันท้าทายครับกับเพลงทุกวันนี้ก็เพลงสมัยนี้เป็นเพลงที่แบบเข้าถึงง่ายอ่ะแล้วก็เยอะมากศิลปินก็เกิดขึ้นใหม่
ใช่
ใช่
มากแล้วเราแบบเรายังจะต้องมาแข่งกับอีกหลายๆศิลปินมันรู้สึกว่าเป็นความท้าทาย เราก็เลยแบบเอ้ยไม่เป็นไรเราเป็นบุคคลเบื้องหลังอยู่แล้วเราต้องลองดู
เออ
ไม่ลองก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับอ่า จริงๆก็มีหลายชื่อครับแต่แต่แต่
เออ
เยอะมาก
แต่จริงๆน้ำแข็งไสก็คือ เรารู้สึกว่าเหมาะกับเรามากกว่าเพราะว่าเราเราเราก็ชอบกินน้ำแข็งไสด้วยเรารู้สึกว่าเออมันเหมาะกับตัวเราด้วยเพราะว่าเราทำเพลงได้หลายแนว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง
ใช่ ป๊อป
หรือป๊อปร็อก อาร์ แอนด์ บี นู่นทำได้หมดครับมันก็เหมือนน้ำแข็งไสที่มีหลายสี ให้เลือกฟังให้เลือกชิมให้เลือก เสพอะไรเขาเรียกอะไรอะไรประมาณนี้ครับครับเป็นอิสระครับ
อิสระ
ก็ดูแลตัวเองครับมีทุกแนวครับ
ทุกแนวครับ
ทุกแนวเราไม่จำกัดเพราะว่าในอัลบั้มเรามีห้าเพลงมินิอัลบั้ม
ใช่
อืม
ก็จะไม่เหมือนกันสักเพลง
ใช่คนละแนวเลยครับ
จะมีลูกทุ่งด้วยจะมีลูกทุ่งด้วยจะมีหลากหลาย
อ่า ป๊อป
อาร์ แอนด์ บี ป๊อป ป๊อปจ๋าป๊อปนู่นนี่นั่นล็อก
อ่า อ่า
เพลงสมัยใหม่ก็มี
ก็มีอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าถ้าออกมาแล้วเราต้องทำให้ต่อเนื่องเราไม่อยากทำแล้วแบบ
ใช่ ไม่อยากหยุดอ่าใช่
มาปุ๊บแล้วหายไป อะไรเงี้ยบางทีถ้าถ้ามาปุ๊บแล้วหายไปรู้สึกว่า เฮ้ยวงนี้ออกมาทำเล่นๆหรือเปล่า
ทำเล่น
อะไรเงี้ยจริงๆเราอยากให้ให้มองว่าเราตั้งใจทำมาก
อย่างห้าเพลงนี้ได้ฟังในในปีนี้ทั้งหมดปะ
ๆปีนี้ครับปีนี้
ๆใช่ปีนี้ทั้งหมด
ปล่อยไปแล้วสามเพลงเนี่ย
ปีนี้ได้หมด
ปล่อยไปแล้วสามเพลง
สามเพลง
ใช่ครับ
แล้วก็ซิงเกิลต่างหากอีกหนึ่งเพลง
ใช่ครับ
พอได้มาเป็นศิลปินเต็มตัวอยู่เบื้องหน้ากันอย่างคนที่
ครับ
เราเคยทำงานที่อยู่เบื้องหลังเขาเซลเราว่าว่าอุ้ยวันนี้ได้มาเป็นแบบอยู่เบื้องหน้าแล้วอย่างเงี้ย
เขากลัวเราด้วยซ้ำครับ
เขากลัวจริง
เพราะว่าเราเป็นโปรดิวไงเราจะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
เออเราเราทำอะไรก็ได้
ใครที่กลัวที่สุดที่ตั้งแต่เราทำผลงานให้เขามาที่เซล
ใช่ อ่าใครอะ
เต้ยอยู่บ้าน
กูเต้ยปะกูเต้ยก็
ได้ได้อันนี้น่าจะสนิทที่สุดแล้วแหละ
ก็ ก็เออก็ก็อาจจะมีหวั่นๆเหมือนกันนะบางที
ใช่
เออ
เราอาจจะ mix เพลงให้เขาไม่ดีก็ได้เพราะว่าเราเป็นเราเป็นเราเป็นคู่แข่งไง
เราทำอะไรให้เขาก็ได้
เออ ใช่เออ
เออ
พี่ครับเพลงส่งวันนี้นะครับอีกเดือนหนึ่งค่อยส่ง
ใช่ ใช่พอดีพอดีเออ
<laughs> หยอกหยอกกันหยอกกัน
ทำเพลงของตัวเองอยู่อะไรเงี้ย
เออ
ประมาณนี้ครับไม่ครับแต่เราก็
มีการบัฟกันเล็ก
ใช่
เราแต่ไม่แต่เราก็เต็มที่กับทุกคนครับที่อยู่เบื้องหลังทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรเงี้ยทุกคนเราใส่ใจทุกรายละเอียดหมด
ๆเออ อืม
ใช่
เลยอะไรเงี้ยครับ
อย่างเพลงวันนี้เป็นซิงเกิลแรกใช่ไหมครับของการที่จะแบบมาโปร
ใช่
เป็นซิงเกิลแรกในการอ่าเปิดอัลบั้มแล้วก็จะมีพวกเพลงลูกทุ่งอย่างเพลงไอ้มักต้นหลาย
อ่า
อ่า
อ่าเพลงพ่อบ้านใจกล้าที่ featuring กับเต้ยอภิวัฒน์อะไรเงี้ยก็
อืม เอาคุณเต้ยมา featuring ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งปล่อยไปน่าจะต้นเดือนเมื่อกี้เอง
ใช่ ประมาณ
ใช่ครับ
สามสัปดาห์
ใช่ครับ
ซิงเกิลแรกของอัลบั้มนี้ชื่อเพลงว่า
กว่าจะเข้าใจ
ใช่
กว่าจะเข้าใจเนื้อเพลงนี้เป็นเนื้อหาอะไรประมาณไหนครับ
ครับ เนื้อหาก็จะบอกเกี่ยวกับความรัก อ่ะ
อ่ะ
คุณลองพูดเลย คนนี้น่าจะพูดดี
ผมผมผมมักจะโดนโยนมาให้จริงๆกับเรื่องอย่างนี้
พอพูดถึงเนื้อหาของเพลงต้องเป็นเราใช่ไหม
คือ อะไรเกี่ยวกับอย่างเงี้ย
ประสบการณ์เยอะสุดครับประสบการณ์เยอะ
ก็เพลงเพลงกว่าจะเข้าใจนะครับก็เป็นเพลงที่ไม่สมหวังกับความรักเลยเพราะว่า อ่าพอเรา เรารักใครสักคนอ่ะแต่เราไม่เคยที่จะ อ่าสมหวังกับเขาเลย เรากลายเป็นเหมือนเหมือนที่ระบายถ้าดูใน เอ็ม วี นะเหมือนเป็นที่ปรึกษาเป็นที่ระบายสุดท้ายก็ เฮ้ย ใครวะเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคือ ซึ่งผมว่ามันเป็นเนื้อเนื้อหาที่เนื้อหาเพลงเป็นเนื้อหาที่ทุกคนน่าจะเจอมาหมด มันก็เลยแบบรู้สึกว่าทั้ง เอ็ม วี ด้วยทั้งเนื้อหาทั้งดนตรีเราทำออกมาให้เข้าใจง่ายที่สุดครับผมก็คือเราอยากจะสื่อว่า กว่าจะเข้าใจถึงความรักเนี่ยเราเราต้องร้องไห้ไปกี่ครั้งอ่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเราต้องแพ้ไปกี่ครั้งครับ อ่า
เราเราเน้นให้เป็นยุค
สองพันเนี่ยอ่าเก้าสิบ
สองพันเก้าสิบอะไรเงี้ยเราเราเราอยากซึมซับในตรงที่เรารู้สึกว่าเราอินกับตรงนั้นเราเคยฟังเพลงแนวเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่ากลับไปฟังก็ยังเพราะเหมือนเดิมเราก็เลยอยากหยิบเพลงแนวแบบนั้นน่ะกลับมาให้คนยุคใหม่ได้ฟังแบบที่เราเคยฟังมาบ้าง อะไรเงี้ยครับคนก็บอกว่าเนื้อหาแบบเจ็บมากอะไรเงี้ยใช่คนคนที่อยู่ในวัยรุ่นในในยุคที่เป็นเหมือนใน เอ็ม วี นะมหาลัยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ยโดนอ่ะพี่อะไรเงี้ยก็จริงๆถามว่าคาดหวังไหมเราแค่ต้องการอยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราอยู่เบื้องหน้าได้เราอยู่เบื้องหลังก็ได้อะไรเงี้ยอยากให้ลองดูว่าการทำงานเบื้องหน้ากับเบื้องหลังมันแตกต่างกันยังไงเราเลยอยากมานำเสนอให้ฟังว่าเนี่ยงานที่เราทำออกมาเนี่ย ได้ไหมคุณชอบไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต่างกันจากเบื้องหลังเลยใช่ครับต่างต่างแค่แนวก็ดีใจครับมันก็เป็นโปรไฟล์ที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากล้าออกมานะเพราะเรากล้าออกมาทำเบื้องหน้าเพราะว่าเนี่ยเรามีผลงานออกมาแล้วเราเคยทำให้คนนี้คนนี้ปุ๊บเขาก็จะเชื่อมั่นว่าเฮ้ยถ้าถ้าเราทำซิงเกิลออกมาเราก็จะรู้สึกว่า ไม่ต่างจากเบื้องหลังเลย ก็จะรู้สึกว่างานออกมาดีแน่นอน ทุ่มเทกี่ครั้งได้คืนกลับมาคือเสียใจ เจ็บมากี่ครั้งก็หนีไม่พ้นการต้องร้องไห้ ไม่ว่าทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิม มีแต่แผลและรอยเจ็บช้ำในหัวใจ ยังเชื่อมันได้อยู่ไหม คำคำนี้ ผ่านมาก็นานกับการที่ไม่ได้รักใคร เปิดใจอีกครั้งก็ตอนที่เธอเดินเข้ามา ได้แต่หวังว่ารักจะไม่เป็นเหมือนเคย แต่สุดท้ายก็ต้องเอ่ยก็จบที่รำลา เจ็บสุดคือฉัน ไม่ต้องโทษชะตา ฉันมันโง่เองไอ้คำว่าเสียใจ มันไม่ได้ไปไหน มันผิดที่เราซ่อนมันเอาไว้ คอยหลอกตัวเอง ฉันไม่เป็นไร คงไม่เหมือนที่ผ่านมา กว่าจะเข้าใจ สิ่งที่เขาทำ ก็ตอนที่มีน้ำตา ไม่ว่ากี่คนที่เคยผ่านมา ก็มีแต่เสียใจ
กว่าจะเข้าใจจากน้ำแข็งไสครับผม โอ้โห ฟังกันไปแล้ว แต่ถ้าใครอยากที่จะฟังฉบับเต็มๆ รวมถึงดู
ครับ
เอ็ม วี ไปด้วย แฟนๆ สามารถติดตามได้ในช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็จริงๆสามารถติดตามพวกเราได้ที่อ่า YouTube ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า โอนัท นะครับ โอ เอ็น ยู ที แซด ก็จะเจอช่องของพวกเรานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ โซเชียลก็จะมี Facebook ไอ จี TikTok นะครับ ก็สามารถ search เข้าไปอ่าน้ำแข็งไส Official
เป็นภาษาอังกฤษ
N A M K A N G S A I แล้วก็พิมพ์ Official นะครับ ก็จะเจอเรานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็มีหลายเพลงและที่เราปล่อยไป ไม่ว่าจะเป็นกว่าจะเข้าใจอ้ายมักตัวหลายที่เป็นเพลงลูกทุ่ง featuring กับน้องแจ่มนะครับ แล้วก็เพลงพ่อบ้านใจกล้าล่าสุดที่ปล่อยกับครูเต้ยนะครับผมก็สามารถเข้าไปฟังได้นะครับผม ก็ติดต่อได้ทางเพจที่ที่เราแจ้งไปได้เลยครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ก็จะมีรายละเอียดในการติดต่องานของเราครับผม กี่คน ที่เคยผ่านมา ก็มีแต่เสียใจ